ข่าวบิ๊กโจ๊กกับข่าวบิ๊กต่อก็น่าเชื่อว่าวันนี้อาจจะมีการแถลงกันนะมีการแถลงกันเกี่ยวกับเรื่อง บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อนะครับนะครับก็มีรายงานข่าว นะครับมีรายงานข่าวว่า บิ๊กต่อจะได้กลับมานะ มาเป็นผบ.ตร.นะครับ นะครับ อีกครั้งหนึ่งเขาว่านะข่าวลือนะแต่ผมไม่ยืนยันนะแต่ผมได้ข่าวลือมานะผมไม่ยืนยันข่าวว่านายกเศรษฐาลงนามคำสั่งที่ 109/2567 นะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะอาจจะ comeback มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนเกษียณ นะครับส่วนบิ๊กโจ๊กรอก่อนอะไรทำนองนี้เขาว่าลือนะอันนี้ไม่ขออนุญาตไม่ยืนยัน นะเป็นข่าวลือฟังขำๆไว้ก่อน ก็คือพูดง่ายๆต่อศักดิ์กลับมา เป็นผบ.ตร.ก่อนเกษียณส่วนบิ๊กโจ๊กยังไม่ได้กลับมารอก่อนประมาณนี้แต่เป็นแค่ข่าวลือเอาคุยขำๆไว้ นะ แล้วเสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ท่านพลตำรวจเอกอังสนันท์นะครับเห็นได้ข่าวว่ามีการไปแจ้งความเพราะว่าทาง TikTok เนี่ยมีการปล่อยข่าว นะครับ มีการปล่อยข่าวทำนองว่า บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นผบ.ตร.แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับนะครับมีการปล่อยข่าวนะครับ ซึ่ง พลตำรวจเอกก็บอกว่าเป็นความจริงรู้สึกว่าจะมีการแจ้งความเห็นข่าวออกเมื่อเช้า นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไป ปั่นเปิ่นอะไรกันเยอะ นะทาง TikTok เนี่ยมีคนไปปั่นเชียร์บิ๊กโจ๊กกันเยอะเลยผมเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กท่านก็เป็นคนดีนะผลงานท่านก็เยอะอันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะผมไม่มีปัญหาโกรธเคืองอะไรกับท่าน นะครับนะส่วนไอ้ที่ท่านถูกกล่าวหาว่ามีความผิดเช่นบัญชีม้าฟอกเงินอะไรต่างท่านก็ต้องไปสู้คดีเอา เพราะฉะนั้นเวลามองคนมองสองส่วนนะเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมาตรา112โดนฟ้องไปแล้วอันไหนเป็นความผิดก็ว่ากันไปอันไหนเป็นความจริงก็ว่ากันไปเมื่อวานนี้เห็นได้ข่าวทนายคุณทักษิณก็จะฟ้องหมอวรงค์ไปปูดข่าวเรื่องที่ว่าใช้เงิน 2,000 ล้านในการวิ่งเต้นประกันตัวคดีมาตรา112อันนี้ก็มองกลางๆนะผมฟังทนายของคุณทักษิณพูดแล้วก็น่าคิดนะเขารวบรวมพยานหลักฐานจะฟ้องหมอวรงค์ นะหมอวรงค์เนี่ย ก่อนจะพูดก่อนอะไรต่างหมอวรงค์ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดถ้ามันไม่ชัดและทำให้คุณทักษิณก็เสียหายทนายความก็ฟ้องได้นะหมิ่นประมาทนะเห็นบอกจะฟ้องหลายร้อยล้านอันนี้ผมไม่รู้นะ หมอวรงค์ถ้ามีข้อมูลจริงนะก็แฉเลยแต่ถ้าไม่จริง ไปโพสต์เฟซบุ๊กไปอะไรต่างทำให้เขาเสียหายทางฝ่ายคุณทักษิณเขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทได้ นะครับนะการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องใช้เงินอะไรต่างๆนี่ก็ต้องระวังแต่ถ้าวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องความประพฤติทั่วไปเงี้ย คุณทักษิณจะไปพบอัยการไหมอะไรเงี้ยเขาคงไม่โกรธหรอกมันเป็นเรื่องปกติเพราะอาการของคุณทักษิณมันก็ยึกยักยึกยักนะเราวิจารณ์ได้ไม่มีความผิดแต่ถ้าเราวิจารณ์ว่าคุณทักษิณใช้เงิน 2,000 ล้านนะวิ่งเต้นอะไรต่างๆอันนี้ต้องระวัง นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับถ้าเราไปพาดพิงเขาเนี่ยอันนี้ระวังที่ทนายวิญญัติเขาพูดเนี่ยก็ถูกต้องแล้วต้องระวังนะครับไปกล่าวหาแบบนี้มันเสี่ยงจะโดนฟ้องนะอันนี้ก็ฝากไว้แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยทักษิณเนี่ยท่าทางจะป่วยอีกแล้ว นะลีลาเยอะอะไรเงี้ยไม่มีความผิด เพราะคุณทักษิณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นเรื่องคดี112ซึ่งเป็นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเป็นคดีที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นเรื่องร้ายแรงความผิดมาตรา112เป็นความผิดที่เกี่ยวกับความมั่นคง นะ มีโทษร้ายแรงซึ่งโดยทั่วไปแล้วอัยการก็จะค้านการประกันตัวตำรวจค้านแต่คดีคุณทักษิณทั้งตำรวจและอัยการไม่ค้าน นะพอตำรวจอัยการไม่ค้านก็ต้องปล่อยตัวก็แค่นั้นเองเรื่องราวก็มีแค่นี้ส่วนทักษิณจะผิดหรือถูก ตอนนี้อยู่ในอำนาจศาลแล้วนะการจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องระวังนะเรื่องคดีนี้เพราะอยู่ในอำนาจศาล นะครับก็ดูกันต่อไปถ้าทักษิณไม่ได้พูด โดนตัดต่อนะครับข้อความไม่หมิ่นประมาททักษิณก็หลุดแต่ถ้าพูดจริง และข้อความชัดทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่9รัชกาลที่10นะครับ คุณทักษิณก็ติดคุกเรื่องราวก็มีแค่นี้ นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับวันสั้นวันนี้ผมมีเวลาน้อย นะผมจะจัดรายการถึง ไม่เกิน 8:20 น.ก็ไปติดต่อที่โฟนอินเข้ารายการคุณดนัยนะครับช่อง9นะครับอันนี้ก็ต่อไปนะครับวันนี้ก็สั้นๆนะนอกนั้นก็มีเรื่องของคุณหนุ่มกะลานะครับ คุณหนุ่มกะลากับภรรยา นะครับแล้วก็มือที่3ที่4อะไรต่างเนี่ยมือที่3นี่เขาก็ปฏิเสธแต่เขาไม่ได้เป็นชู้เขาก็ฟ้องกลับไปแล้ว2คดีนะครับเป็นคดีอาญานะครับนะแล้วก็ฟ้องคนที่หมิ่นประมาททางโซเชียลไปแล้ว1คดี นะครับนะก็เป็นเพจข่าวดังเลย1คดีแล้วก็จะตามมาอีก นะอีกหลายคดีคนที่ไปด่าเขานะทั้งด่ามือที่3ทั้งด่าหนุ่มกะลาเนี่ยคดีความจะตามมาเยอะสบายใจได้เลยเพราะว่าผมได้เตือนแล้วถ้ายังไม่หยุดคดีความก็ตามไปแล้วก็ไม่ต้องเจรจานะครับติดคุกแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายนะบางทีเราดูข่าวดูละครอะไรต่างๆเนี่ยเราไปอินมากเกินไปก็ไปด่าเขาผมอุตส่าห์ไปโพสต์เตือนตามเพจดังๆว่าอย่าไปด่าหนุ่มกะลาอย่าไปด่ามือที่3ก็ยังทำอยู่ก็ ดำเนินคดีฟ้องไปแล้วที่ศาลสมุทรปราการ นะครับเป็นเพจข่าวดังเลยที่ชอบแฉเรื่องเมียหลวงเมียน้อยดาราทั้งหลาย นะทางโซเชียลโดนไปแล้วครับ โดนทั้งเพจข่าวทั้งผู้จ้างวานใช้โดนไปแล้วและเดี๋ยวจะตามมาเยอะก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ทำให้พี่เดมีงานทำ เตือนแล้วนะครับพี่เดชาเตือนแล้วบอกอย่าด่าหนุ่มกะลามันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ว่าจะหนุ่มกะลาจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จมันเป็นเรื่องส่วนตัวผิดหมดครับ นะครับเตือนแล้วเดี๋ยวมาอีกเยอะก็ขอบคุณทำให้สำนักงานมีรายได้นะครับก็กราบขอบพระคุณมากที่ยังไม่หยุดหย่อนกันโดยเฉพาะทาง TikTok นะครับ นะอีกหลายช่องนะเดี๋ยวก็รับหมายศาลไป ใครฟังพี่เดแล้วเนี่ยพี่เดเตือนแล้วฟังอย่าอินเกินไปเชื่อพี่เดเถอะมันไม่ใช่ครอบครัวเรา ด่าไปก็ถูกดำเนินคดีอีกหลายเรื่องครับนะครับนี่ก็รักนะรัก FC ทุกคนนะครับอย่าไปอะไรเลย เรามีเรื่องอะไรต่อครับเมื่อวานนี้ครับ นะครับมีเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องนะปปช.จังหวัด ชลบุรี นะมีผู้เสียหายไปร้องเรียนเรื่องครูทุจริตที่ชลบุรีแต่ปรากฏว่าข้อมูลมันรั่วไหลไปอยู่กับคนที่ถูกร้องเรียนเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่ชลบุรี นะแล้วก็ทำให้ทางผู้เสียหายถูก ฟ้อง20 ล้าน นะครับอันนี้ก็เป็นความบกพร่องหรือเปล่าของปปช.ชลบุรีถ้าฟังอยู่ไปหาทางแก้ไขด้วย ข้อมูลมันหลุดไปอยู่กับคนที่ถูกร้องเรียนนะ เนี่ยเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยมีการใช้เงินใช้ทองมีการวิ่งเต้นหรือไม่อย่างไรเพราะว่าข้อมูลที่เขาร้องเรียนดันไปอยู่กับคนที่ถูกร้องเรียนแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้ นะครับมาฟ้องศาลครับ นะเอาข้อมูลเหล่านี้มาฟ้องศาลครับทั้งที่เขาไปร้องเรียนทุจริต ว่ามีรองผู้อำนวยการโรงเรียนมีเงินเข้าบัญชีจำนวนมากเป็นเงินของโรงเรียนนะครับเมื่อวานนี้เขามาร้องเรียนผมนะครับแต่ปรากฏข้อมูลหลุดออกไปยังผู้ถูกร้องเรียนทำให้เขาถูกฟ้อง20 ล้านครับ นะครับนี่เขามาให้ผมต่อสู้คดีครับเพราะฉะนั้นฝากไปยังคณะกรรมการปปชนะครับเวลามีคนไปร้องเรียนคุณเนี่ยคุณปล่อยข้อมูลหลุดไปฝ่ายตรงข้ามได้ไงมันต้องเป็นความลับนะครับอันนี้แหละครับเดี๋ยวผมก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง ถ้าพบว่าปปชปล่อยข้อมูลหลุดจริงนะครับนะผมก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเมื่อวานเขาเสียหายเขาไปร้องเรียนกลับโดนฟ้องมา20 ล้านครับพี่น้องครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็ช่วยกันตัดคลิปไปกระจายกันด้วยนะครับเนี่ยรายการพี่เดเนี่ยนะช่วยเหลือประชาชนเยอะวันๆเนี่ยชาวบ้านมาเยอะแยะ โดนปิดทางบ้างทางภาระจำยอมทางจำเป็นบ้างเยอะแยะเอาที่สาธารณะไปทำทางเดินบ้างบานเมื่อวานมาหลายเรื่องเลย นะ ส่วนใหญ่เนี่ยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งสมบัติเรื่องมรดกนี่ก็เยอะ นะวันๆเนี่ยเยอะเลยคนแบ่งมรดกแบ่งสมบัติกันเนี่ย นะยักยอกทรัพย์มรดกบ้างอะไรบ้างสารพัดแม่ปัญหาสังคมนี่มันเยอะนะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้นะครับนะ มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับและเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเลือกสวเมื่อวานนี้ก็มีผู้สมัครหลายคนก็มาร้องเรียนคือตอนนี้การเลือกสวเนี่ยเขาเริ่มมีการพูดคุยกันแล้ว ระดับประเทศเนี่ยเขาก็จะนัดหมาย ไปคุยกันเป็นกลุ่มก็มีการซื้อตัวกันนะครับ มึงปล่อยให้กูผ่านไปกูจะให้มึงเท่านั้นเท่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนมาจากพรรคการเมืองนะโดยเฉพาะทางภาคอีสานนี่ก็เยอะนะครับก็เป็นพรรคการเมืองก็มาอ่ะคุณให้ผมก็เป็นสวแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ตำแหน่งคุณอาจจะจ่ายเงินให้คุณตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับก็ฝากกกต.เข้าไปดูด้วยนะตอนนี้ก็เริ่มซื้อเสียงกันแล้วนักการเมืองกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็ส่งคนเข้ามาก็อยากได้เป็นสวเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับ ฝากไปถึงผู้สมัครทุกรายใครเป็นผู้สมัครนะครับเลือกคนดีเด่นดังเลือกคนที่ดูแล้วเป็นคนดีไม่ใช่ซื้อเสียง นะถ้ามันมาเป็นสวแล้วมันต้องซื้อเสียงกัน คุณตกไปเถอะคุณมาเลือกผมถ้าคุณเลือกผมแล้วเดี๋ยวผมได้เป็นสวแล้วผมจะให้คุณมีตำแหน่งไอ้แบบนี้มันก็เรียกอะไรมึงชั่วตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะนะครับชั่วตั้งแต่เริ่มต้นแล้วผมได้รับรายงานมาเยอะเลยนะครับฝากกกต.ใหญ่นะครับอย่ามัวแต่นั่งเป่าสากเป่าอะไรอยู่นะครับเอาสากออกจากปากแล้วไปดูที่เต็มไปหมดแล้ว แฝงตัวเข้าไปครับตอนนี้ก็มีการจ่ายเงินประมูลตัวกันกูล็อกแล้วเอาเสี่ยคนนั้นว่าอย่างนี้เจ้าของโรงแรมว่าอย่างนั้นอะไรต่างมันเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับคนพวกนี้ต้องกำจัดออกไปนะครับ ขนาด มึงจะเข้าไปเป็นสวมึงยังเริ่มต้นซื้อเสียงกันขนาดนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พี่เดนำมาฝากวันนี้คุยสั้นๆนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชน เข้าใจนะครับ นะครับ นะเรื่องต่อไปก็เรื่องเรือหายครับเรือน้ำมันครับ นะเรือน้ำมันเนี่ยนะครับสามลำหายเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะว่าจะเกี่ยวกับเสี่ยโจ้หรือเสี่ยจอจานหรือไม่เสี่ยโจ้เนี่ยก็เขาก็ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนซึ่งเป็นความจริงหรือความเท็จอันนี้ผมไม่ทราบปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วตามรายงานข่าวนะ ก็ดูนะครับว่าถึงเวลาแล้วเรือหายสามลำเนี่ยของกลางเนี่ย จะโยนขี้ให้ใคร ใครจะเป็นคนที่รับขี้ไปในกรณีเรือหายพี่น้องครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะรับขี้ไปนะว่าเสี่ยโจ้จะเป็นเจ้าของเรือจริงไหมหรือว่าเสี่ยโจ้เป็นแค่ แพะตัวหนึ่งจริงๆแล้วมีตำรวจระดับนายพลเกี่ยวข้องไหม นะบางคนเขาบอกมีรองผู้บังคับการคนหนึ่ง